สวัสดีครับ ผม ririmuz นะครับ หรือกานั่นเอง วันนี้ได้กลิ่นเกลือได้กลิ่นเค็มไหม นะครับ มีกิจกรรมนะครับ เปิด 10 แพ็คเราจะได้สุ่ม การ์ดของไนโค 1 ครั้ง นะครับ แล้วก็มี 25 กับ 50 ครั้ง แต่งบผมมีแค่ 10 ครั้งเท่านั้น เรามาดูกันดีกว่าครับว่า จะเปิดได้ไหม <laughs> ผมได้กลิ่นเค็มมาแต่ไกลเลยวันนี้ เอาละแพ็คแรกกันเลยแล้วกันนะครับ อย่ารอช้า แพ็คแรกมีให้ลุ้น 3 ใบนะครับ ดูกันที่ขวาก่อนเลยแล้วกัน ไม่มีแสงดำๆมาอย่างนี้ ชัดเลยฮะ เกลือ 1 แพ็ค ผ่านไป ว้าว มาเป็นแพ็คที่ 2 ครับผม ตอนนี้การ์ดเต็มแล้วนะครับ ก็ยังมีให้เลือก 3 อยู่นะฮะ มีให้ลุ้น 3 ใบ เอาใบกลางก่อนแล้วกัน เกลือ นี่ล่ะ เกลือ เกลือ <laughs> เค็มมา 2 แพ็ค โอเค เหลืออีก 8 นะฮะ โอ้ ก็ยังเป็น 3 อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ตอง 3 มาแล้ว เอาขวาก่อนแล้วกัน เกลือ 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 <laughs> โอ้ย ร้องไห้ โอ้ย เหลือ 7 ครั้งนะครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของผมวันนี้ก็คือการได้กลิ่นเค็ม 3 รอบที่ 4 เอาซ้ายก่อนมั่ง นะครับ ก็ยังเกลืออยู่ดี ก็ยังเป็นเกลืออยู่ดี เกลือทั้งนั้นเลย แพ็ค เหลืออีก 6 แพ็คนะครับ นับถอยหลัง ตอนนี้ได้กล่อง S มาแล้ว โอ้ รอบนี้มีลุ้น 5 ใบครับผม 5 ใบ 5 ใบ ก็ยังเป็นเกลืออยู่ รอบนี้ผมจะสลับเปิดนะฮะ ได้ 6 ดาวหลุดมาตัวหนึ่งครับผม โอ้โห มันคือเกลือ มันคือกองเกลือ เยโด เกลือหมดเลย <laughs> นี่ทำร้ายตัวเองชัดๆ นะครับ เหลืออีก 5 แพ็ค โอ้ กลับมาเป็น 3 เหมือนเดิม โอ้ ยังก็เป็นเกลืออยู่ดีนะครับ นี่เรามาเปิดหาเกลือกันหรือเปล่า ไหนล่ะ Aquila ไปต่อนะฮะ โอ้ย สงสัยมา3ใบนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย เกลือ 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 3แพ็คสุดท้ายครับผม โอ้โห ไม่สงสารกันเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือจะ10แพ็คจะไม่มีอะไรออกมาเลยใช่ไหม โอ้โห มันคืออะไรกันวะเนี่ย ถ้าทางจะโดนล็อกนะฮะ หวยล็อกแน่นอน ก็คือ แพ็คที่9ก็ยังเกลืออยู่ ไม่มาเลย ไอ้เลว แพ็คสุดท้ายครับผม สิ้นสุดกันที นะฮะ ไม่กดเองละ กดเปิดหมดเลยแล้วกัน <laughs> เกลือ เกลือ10แพ็ครวด เชี่ย โอเค เรายอมครับ เรายอม เรามาเปิดของฟรีดีกว่า ของฟรีที่เราได้มานะครับ เมื่อกี้ ก็คือ การ์ดไทโค อันนี้ แล้วก็กล่อง S ผมจะเปิดกล่อง S ก่อนแล้วกัน กล่อง S จะได้อะไรเอ่ย การ์ดเต็ม สักครู่นะฮะ ขออนุญาตเคลียร์ของก่อน ของไม่มีรอเรือนะครับ แต่ตะกี้ผมตั้งใจพูด
행운의 여신이 함께하길.
ไปเลยนะครับ เต็มที่ มันจะไม่ได้ก็วันนี้แหละ เคลียร์ไป เคลียร์ไป
그냥 지나칠 수 있을까요? <laughs>
นะช่องก็ว่างพอสมควรแล้ว เอาละ
보관기간을 꼭 확인하세요.
มาดูกันดีกว่าครับกล่อง S จะได้อะไร กล่อง S เลขที่ออกคือ ลาช สัตว์เลี้ยงลาเชลฮะ มีจนแบบเปิดฟาร์มนกเลยแหละ เอาล่ะครับ ไนโค จะได้อะไรเอ่ย มา ปุ๊บ
바람처럼 스쳐가는
เลิก
다음에 또 보자고.
<laughs> ไปดีกว่า เจ็บหัว ร้อน เหม็นเค็มมากตอนนี้ บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า